สวัสดีครับทุกคนนะครับ ในคลิปนี้ครับก็จะแนะนำนะครับเป็น USB wifi นะครับ อันนี้ผมลองใช้แล้วนะครับของดีจริงนะครับ แล้วก็รองรับกับทุก Windows นะครับ แล้วก็รองรับกับเครื่อง Mac ด้วยนะครับ อันนี้เป็น USB wifi นะครับ ลองสังเกตเลยว่าเสาค่อนข้างยาว พอสมควรเลยนะครับ ตัวเนี้ยเป็นมาตรฐานอยู่แล้วครับ ของดีไปเลยนะครับ ไม่ต้องไปซีเรียสนะครับ ก็เป็นของ ที พี-Link ครับ เอ ซี หกร้อย นะครับ ก็รับได้ตั้งแต่ สองจุดสี่จี นะครับ แล้วก็รับตัว ห้าจี หรือ ห้า กิกะเฮิรตซ์ได้นะครับ เพราะว่าบางคนเนี่ยอาจจะไปซื้อตัวถูกๆมานะครับเนี่ยไปซื้อตัวถูกๆมา แต่มันรับได้แค่ สองจุดสี่จี นะครับ เจ้าตัวอันเนี้ยครับรับได้ถึง ห้าจี แน่นอนครับอ่าแล้วก็เป็นของแท้นะครับของ ที พี-Link นะครับ อันนี้ชัวร์แน่นอนนะครับ ผมลอง test แล้วนะครับว่าได้ สี่ร้อยสามสิบสาม นะครับ ก็ถึงเกณฑ์มาตรฐานของเขาเลยนะครับ ก็วิ่งประมาณ สามถึงสี่ร้อย เลยนะครับ ถ้าใครสนใจนะครับ ก็สามารถสั่งซื้อนะครับ ได้ที่ลิงก์ใต้ล่างคลิปได้เลยครับ ลองใช้เล่นเกมไลฟ์สด stream บอกเลยว่าไม่มีปัญหาครับ